แกไม่มีสิทธิ์มาเรียกฉันว่าผู้กล้า คำเตือน ผู้ดำเนินรายการเป็นคนหยาบคายและน่าโหดมากๆ เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ และสตรีมีครรภ์ควรเกา เอาล่ะครับผมว่าทุกคนเนี่ยเคยอ่านการ์ตูนที่มัน dark dark ที่มันน่ากลัวน่ากลัวกันมาเยอะละการ์ตูนเนื้อเรื่องแบบเกาๆการ์ตูนเนื้อเรื่องแบบ dark จนคาดไม่ถึงเนี่ย ผมว่าทุกคนน่ะ ผ่านมันมาหมดละยังไม่กี่เดือนที่ผ่านมาเนี่ยครับมันก็มีการ์ตูนที่ เป็นกระแสกันมากเลยในโลกออนไลน์นะว่าเอ้ย เรื่องนี้แม่งโหดเหี้ยมอำมหิตนู่นนี่นั่นนั่นก็คือเรื่อง Redo of a Healer กระแสคำชมนะครับของเรื่องเนี้ยบอกว่าเอ้ยพระเอกมันอำมหิตพระเอกมันอย่างนั้นอย่างนี้เป็นความล้างแค้นที่สะใจสุดๆนู่นนี่นั่นแต่หยุดก่อน หยุดเลยถ้าคุณคิดว่าเรื่องนี้มัน dark มันอำมหิตแสดงว่าคุณยังลงลึก ไม่มากพอครับอ่ะผมขอพูดก่อนแล้วกันว่าทำไมคนถึงชอบการ์ตูนทรงๆนี้นะ คือตั้งแต่สมัยก่อนครับอ่าอย่างการ์ตูนเรื่อง Berserk ละกัน Berserk เนี่ยมีครบเครื่องเลยครับทั้งความโหดอำมหิตของโครงเรื่องหลัก แล้วก็มีฉากแบบ เลือดสาดไส้ทะลักอะไรก็ว่าไปหรือไม่ว่าจะเป็นกันสึครับกันสึมันก็จะมี element ต่างๆเหล่านี้ ผสมปนเปกันอยู่ในเนื้อเรื่องอะนะ มันก็เลยทำให้การ์ตูนช่องเนี้ยเป็นที่นิยมของใครๆหลายๆคนที่เบื่อแบบโชเนน เบื่อ การ์ตูนรักการ์ตูนวัยใสเบื่อการ์ตูนหลายๆแนวที่มันเป็นแบบ mass mass mainstream อะนะคนก็เลยหันมาอ่านการ์ตูนอะไรแนวๆนี้ซึ่งวันนี้ครับเรื่องที่ผมจะแนะนำเนี่ย ไม่ได้แปลกไม่ได้แตกต่างอะไรจาก ไอ้พวกการ์ตูนที่ผมว่ามาเลย แต่ไอ้การ์ตูนที่ผมได้ยกตัวอย่างมาเนี่ยมันยังมีช่วงพักเบรกมันยังมีช่วงแบบเออให้ ให้คนอ่านได้พอเบาสมองให้คนอ่านได้พอแบบ ปล่อย จิตปล่อยใจไปกับการผจญภัย เรื่องความรักหรืออะไรก็แล้วแต่ครับ แต่ไอการ์ตูนเรื่องนี้ที่ผมกำลังจะแนะนำเนี่ย ไม่เลยครับมันเหมือนกับการเอาการ์ตูนอำมหิตเลือดสาดเนี่ย มาตัดช็อต ให้มันเหลือแค่ช็อตเลือดสาดช็อตแก้แค้นช็อตสะใจสะใจเนี่ย แล้วมาเรียงต่อกันให้เป็นการ์ตูนเรื่องหนึ่งครับการ์ตูนเรื่องนี้ก็คือ
Fukushu wo Koinagao Saiko Yusha wa Yami no Chikara de Senmetsu Muso Suru.
นั่นแหละครับหรืออีกชื่อหนึ่งครับเป็นชื่อภาษาอังกฤษที่ฝรั่งเขารู้จักกันเนี่ยในนาม The Strongest Hero Who Seeks Revenge ผู้กล้าล้างแค้นครับหลายๆคนคงถามใช่ไหมว่าเออไอป๊อปแล้วมันเจ๋งตรงไหนวะมันแตกต่างจากเรื่องอื่นยังไงมันก็แค่การแบบ มาเห็นคนฆ่ากันทะลวงไส้นู่นนี่นั่นอ่ะ ลองฟังดูนะครับการ์ตูนเรื่องเนี้ย เปิดเรื่องมาที่ผู้กล้าคนหนึ่งครับ หลังจากที่เขาได้กำจัดจอมมารเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขากลับโดน ส่งให้ไปขึ้นแท่นประหารด้วยเหตุผลที่ว่าผู้กล้าคนนี้กำลังทรยศมนุษยชาติแล้วคนที่สั่งประหารก็ไม่ใช่ใครครับ เป็นองค์หญิงของอาณาจักรอาณาจักรหนึ่งที่ทำการอัญเชิญผู้กล้าคนนี้ มาสู่โลกโลกนี้เว้ย แต่หารู้ไหมว่า เทพธิดาแห่งความรักของโลกเนี่ย ดันเป็นมาโชคิสแล้วหลงรักผู้กล้าที่ถูกอัญเชิญคนเนี้ยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว พอไอ้ผู้กล้าคนนี้โดนประหารปึ๊บวิญญาณมันก็ถูกส่งไปที่เทพีแห่งความรักคนนี้แล้วด้วยความรักความเสน่หาที่เทพีคนนี้มีให้ผู้กล้าคนนี้เนี่ยนางก็ชุบชีวิตผู้กล้าคนนี้เว้ย ให้ขึ้นมาล้างแค้น พอผู้กล้า ฟื้นคืนชีพขึ้นมา สิ่งแรกที่มันทำครับคือล้างแค้นล้วนๆไม่ว่าจะเป็นอัศวินข้างกายองค์หญิง เพื่อนร่วมทางที่เคยร่วมทางไปปราบจอมมารกันเองก็ตามคือเอาง่ายๆว่า มนุษย์ทุกคนบนโลกที่ คิดร้ายต่อเขาทำไม่ดีต่อเขา เขาจะล้างแค้น และอย่าคิดว่าเอ้ยการ์ตูนเรื่องนี้แม่ง ก็แค่การ์ตูนล้างแค้นการ์ตูนเลือดสาดการ์ตูนแบบ ด่าๆทั่วๆไปนะ คือ ความเจ๋งมันอยู่ที่ว่า วิธีการทรมานครับ ไม่ว่าจะเป็นเอากรรไกรยักษ์ไปตัดจูให้คนคนหนึ่งตกอยู่ในลูปเวลาที่เขาต้องทรมานอย่างเงี้ยเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆไม่รู้กี่ครั้งกี่คราวอะนะ หรือว่าทำให้คนคนนั้นเนี่ยอับอายต่อหน้าประชาชีนับร้อยนับพันเนี่ย มีหมดวิธีการล้างแค้นของ ไอ้ผู้กล้าคนเนี้ยมันแปลกมันแหวกแนวมันฉีกมัน คือคนอ่านสะใจอ่ะคนอ่านแม่งโคตรสะใจเลยคือ เอาง่ายๆว่าอ่านการ์ตูนเรื่องนี้แล้วเปิดเพลงเมทัลฟังไปด้วยอ่ะ ได้ feel มากๆเลยเว้ยคือแม่งใช่มากเลยเว้ยแต่ลึกลงไปกว่านั้นครับการ์ตูนเรื่องนี้ได้หยิบยกบริบทของหน้ากากที่ผู้คนน่ะใส่ในการเข้าสังคมในทุกวันเนี่ยครับ ออกมาแล้วก็ พลิก ให้เราดูหลังหน้ากากนะว่าเบื้องหลังหน้ากากความสวยงาม ความเป็นคนดีของคนคนนั้นน่ะ อาจจะมีอะไรอยู่ข้างหลังก็ได้ แล้วเรื่องภาพการ์ตูนนี้นะครับบอกได้เลยว่าไม่เป็นสองรองใครทั้งนั้น เรื่องภาพลายเส้นเอ่ยการแบ่งช่องแต่ละหน้าเอ่ยคือดีมากผมไม่แน่ใจนะว่าในเมืองไทยเนี่ยมีลิขสิทธิ์ของการ์ตูนเรื่องนี้หรือเปล่าถ้าเป็นไปได้ก็ลองไปหามาอ่านดูนะครับณวันนี้ตอนนี้ที่ผมกำลังอัดอยู่เนี่ย ถ้าจำไม่ผิดมันมีอยู่ประมาณสี่สิบแปดตอนครับแล้วออกทุกๆอาทิตย์ก็ถือว่าเป็นการ์ตูนที่ fresh มากเลยนะ อายุกำลังจะครบหนึ่งปีพอดี ใครกำลังมองหาอะไรใหม่ๆเนี่ย ก็ลองไปอ่านเรื่องนี้ก็ได้ครับอ่าและถ้ายิ่งใครชอบการ์ตูนแนวๆเนี่ยนะครับ ผมมีอีกเรื่องหนึ่งละกันที่มาแนะนำได้ลองหาอ่านกันดูนะ นั่นก็คือ The Executed Sage is reincarnated as a lich and start an all-out war หรือชื่อไทย ปราชญ์ผู้ถูกลงโทษได้กลับมาเกิดใหม่กลายเป็น Lich และเริ่มสงครามสุดกำลัง การ์ตูนเรื่องนี้ครับ ก็กึ่งๆจะเป็น feel เดียวกันนั่นแหละ ก็คือเป็นเรื่องของอ่ามหาปราชญ์คนหนึ่งครับ ที่ได้เดินร่วมทางกับผู้กล้าที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งไปปราบจอมมาร เมื่อเขาสองคนได้ปราบจอมมารกันเสร็จปุ๊บ เขากลับมาก็โดน ใส่ร้ายป้ายสีว่าเออเป็นผู้ทรยศ อ่ะ คุ้นไหมก็คือการ์ตูนพวกเนี้ยพล็อตมันจะคล้ายๆกันนั่นแหละครับ ขึ้นอยู่กับว่าการดำเนินเรื่องของแต่ละเรื่องเนี่ยจะแตกต่างกันยังไงมากกว่า แล้วก็เรื่องนักปราชญ์เนี่ยก็เป็นอีกเรื่องนึงครับที่เอออ่านแล้วมัน ไม่จำเจดี แต่ผมขอไม่ลงลึกเรื่องนี้แล้วกัน เพราะเรื่องเนี่ยถามว่ามัน พีคขนาดน่าจดจำไหม ก็ไม่ครับ แต่ ควรค่าแก่การอ่านไหม ผมว่าใช้ได้เลยครับ ยังไงก็ลองไปหาอ่านสองเรื่องนี้ดูกันนะครับ แล้วถ้าใครมีความคิดเห็นหรือว่า เอ้ย มีการ์ตูนแนวแนวเนี้ยจะแนะนำให้ผมหรือว่าเพื่อนๆไปอ่านก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์คลิปคลิปนี้ด้วย แล้วกด subscribe ให้ช่อง Tongchin เพื่อที่จะไม่พลาดคอนเทนต์ต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ